โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาครั้งหนึ่งกับผมโบ๊ทเกมเมอร์สตูดิโอนะครับใครที่อยู่เกม Resident Evil Revolution ภาคหนึ่งนะครับ พอดีผมไปซื้อภาค2มาเล่นแล้วครับ แล้วคอมผมมันรับไม่ไหวครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นจิลวาเลนไทน์ตอนเมื่อก่อนมั้ง อือฮึ
Hey, Jill.
ไงจิล อันนี้คือใครวะจำชื่อไม่ได้พอดีไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ เรามาถึงจุดหมายแล้ว แล้วต้องขอโทษด้วยครับที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเวลานานนะครับ เรืองั้นเลย ไม่ใช่ดิ
The Queen Zenobia. This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point.
เหมือนกับว่าจะให้เราขึ้นเรือลำนี้ใช่ไหม ที่ผมไม่ได้แคสเกมนานเนื่องจากติดสอบแล้วผมก็ ติดสอบนานมากแล้วก็นี่ครับติดเรียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย Darksiders เลยไม่ได้ cast ยาวแล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้ cast เรือไม่มีการทำงาน โอ้ยเหี้ยเทคโนโลยีโคตรสุดยอด ไม่ใช่มีตัวเหี้ยอะไรมานะ โคตรเฟี้ยวเลยเทคโนโลยีสมัยนี้
It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from the last known coordinates puts them
เรามาตาม เคลิฟิลเคยหายไป จากที่นี่ เมื่อกี่ที ก่อนวะ
Right here on this ship.
รู้สึกว่าจิลนั้นจะมาตามหาเคลิฟิลนะครับ ค้นหาเคลิฟิลใช่ไหม ที่จำ mission ไม่ค่อยได้ โอ้ไอ้เหี้ยลื่นกว่าภาค2อีกโอ้ยเหี้ยเหี้ยเรือ
Jill, you okay?
จิลโอเคไหม เดี๋ยวนะ ไม่มีฮะ เอ้ยระฆังมีอะไรเปล่าวะ
I don't like the sound of that.
อือฮึช่างแม่งเรามานี่ดีกว่า นี่แน่ไม่ดูเว้ยไอสัตว์เปิดเลยโอ้โห เดี๋ยวผม ช่างหัวเถอะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
It's been abandoned for a while.
โอ้เราต้องเดินสำรวจกัน อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ อะไรเสียงอะไร ขอดู FPS ก่อนก็ได้ อ๋อ 40 กว่า
Signs of life.
ชุบ
I feel like something's here.
อันนี้เปิดโต๊ะไป ตัวเหี้ย
I don't think we're alone.
ดูมันหน่วงหน่วงแฮะเหี้ย
That doesn't look like just water.
มันมีข้ามน้ำอะไรไม่รู้ลึก เหนียวเหนียว นี่ไอ ถือปืนแล้วส่องไปเอ้ยเฮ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 ้ย รอยเลือด ไม่มีรอยเลือดอยู่แถวนี้
There's blood coming from the ducts.
โอ้ไอ้เหี้ย เมื่อกี้นี้มันไปตรงนั้น เราลองมาทางด้านหลังดีกว่ามันอาจจะมีของ ไม่มีแฮะไอ้เหี้ย ลิฟต์อะ
No power,
รู้สึกว่า จะไม่มี power
which means no elevator for us.
ไม่มีพลังงาน จำได้เลยตรงนี้ต้องเจอ ต้องระวังระวัง นี่จะลงมาแล้วใช่ไหมปะอ่ะจับไม่ได้ แป๊บนึงไม่มี ไปแล้ว เดี๋ยวแบบเราต้องเปิดล็อกเกอร์ไว้ถูกล็อกเกอร์โอ้โหเยติเจออะไรแล้วสมุนไพร เปิดประตู เครื่องปั๊มน้ำ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสะดุ้ง อะไรวะเนี่ย
Shorted out.
รู้สึกว่าจะพังแฮะ อะไรวะเนี่ย
The power still works here.
รู้สึกว่าจะไม่มีพลังอ่ะ อือหือ กระสุนปืนโอ้อุ่นใจสัตว์ อ๋ออันนี้กูจำได้ไอ้สัตว์ แป๊บหนึ่งนะ ไป
Parker, give me a hand here.
เอ้ยขอยืมมือนายช่วยหน่อย โอ้ ไม่มีปัญหา ปืนหรืออะไร อ๋อมีเครื่องสแกนด้วยแฮะ แล้วปืน
I got something.
รู้สึกว่าฉันเจออะไร นะ
I think it's a gun.
นั่นมันปืนนี่นะ
Give me a sec.
ปืนนะ ปืนใครเอ่ย โอ้โหโอ้โหแม่งจะอ้วก ฮะ ไอ้สัสมือคน
So, it's not Chris.
โอ้ ขอไม่ใช่คลีก็แล้วกันนะ นี่ไงมาละ ซอมบี้ตัวแรก นี่คือซอมบี้ตัวที่เราต้องสู้จนจบเกมครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยหลบได้สัส ตายยัง เป็นคนเหรอ เลือดสีแดง
This explains our missing crew.
This is not good.
รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีนะ
Where are you, Chris?
คริสนายไปไหน Resident Evil Revelations Chapter 1 เย่เมื่อกี้เป็นแค่การฝึก Save PC รับปิด การประกาศข่าวเหี้ยมึงไอ้สัส
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures. It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia.
ใน11 ปี
A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies.
อ๋อใช้พลังงานแสงอาทิตย์
Never before had solar energy been used to supply power to an entire city.
เพื่อเป็นพลังงานให้กับ เราอ๋อ
But in 2004, Veltro, a terrorist group opposing the city's development,
แล้วเมื่อ 2004 มีผู้ ก่อการร้ายที่ตั้งชื่อว่า
launched a bioterrorist attack.
เบลเขาใช้เชื้อไวรัส ในการโจมตี
They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation.
และตอนนี้รู้สึกว่าจะมี
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen. The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U.S., was called in to direct efforts to contain the attack.
FBC ก็คือหน่วยการต่อต้าน
The BSAA, a counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the FBC.
BSAA ได้ ส่งตัวแทนเข้ามาช่วยเหลืออะไร เนี่ย
Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself.
เห็นวางแผน ว่าจะใช้ อาวุธดาวเทียมในการ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อกำจัด นี่น่ะเหรอ มันคุ้มค่าไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Media outlets around the world began to refer to the incident
มึงต้อง โอ้สละเมืองเมืองนึง
as the Terragrigia Panic. Following the incident,
เป็นกูกูรู้สึกไม่คุ้มค่านะ
the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now 2005, and a sense of calm and security is finally returning to the people.
นี่
But, as you can see,
เขตที่ห้ามเข้า
the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
นั่นแหละไอ้เหี้ยเมืองที่แม่งโดนยิง ด้วย พลังงานจากแสงอาทิตย์ อือหือ
Ah, there you two are.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area.
เวลา3 โมงเย็นที่
However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
3:50เห รอ
I guess the FBC couldn't cover up a mess this big, huh?
FB
Anyone who knows what happened here is going to put two and two together.
And that's why I've sent the BSAA in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
The, Genesis something.
รู้สึกว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับ
Is that its name?
สแกนหาของมันชื่ออะไรนะ
You didn't bother to read the manual, did you?
No, I brought it with me,
ไม่ เดี๋ยว มันสมิอ่ะ
just in case.
I hope you read quickly, because you're going to need it on your mission.
Yeah,
เออเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยวิธีการใช้
I'm on.
คู่หูจิวแม่ง <laughs> โคตรสุดยอดเลย อันนี้คือการแบบว่าทดลองใช้ของครับ เราอ่านไม่ค่อยออกเดี๋ยวผมเขียนศัพท์ให้ก็แล้วกัน โอเค ปืนของจิวปืนอะไรวะเนี่ย ขอกดตัวไอใช่ไหม ไม่ได้อะต้องลงอย่างเดียว
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
นี่กูเล่นอยู่ไอ้สัตว์นี่
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach and send me your data.
ให้เรา สแกน ให้เราสแกนให้ได้ 100% โอเค
Have a look at this.
I'm getting something from inside it.
อ๋อเหี้ย แป๊บนึงนะเราต้องหาของ อือฮึกล่องกระสุนโอเค อ๋อ เก็บกระสุนปืนก่อน เราต้องเปิดเจ้านี่ไอ้มีแล้วไอ้เหี้ยสแกนไปแล้ว ไปเอากระสุนปืนก่อนกระสุนปืนเยอะพอเรื่องเลยฮะ นี่พอเนื้อไปดิ อย่าโอ้โหเหี้ยขยับได้ ใช่ไหม กูกะแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
Careful, God only knows what strange viruses you're dealing with.
ต้องลองมันลองมัน
I kind of figured that. Don't worry, we're on it.
คือตอนมันอยู่ตรงปากเว้ย มาไอ้เฮ้ยรีโหลดกระสุนอยู่ ไอ้เฮ้ยตายเนี่ย อือหือเฮ้ย
After
สแกนไปแล้ว
City, this must be a cakewalk.
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
ง่ายกว่าไม่ออก
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
อย่าพึ่งนะ
I see you two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
รู้สึกตอนนี้ กำลังพูดอยู่ ไอ้เจ้านั่นแม่งก็โอ้ เราไม่สามารถเปิดอันนี้ได้ อือฮึ มีระเบิด อุ้ยยัดเด้
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
สะดุ้งเลยเฮีย
What a mess.
We need
โอ้ระเบิด กดตัว G G แล้วคลิกขวา
more samples to run an analysis.
กดตัว G อาจ จะ
Give me a few more.
โอ้โหกูเสียระเบิดฟรีเลย ระเบิดยิ่งต้องเก็บอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อคลิกขวา G ตัวนี้มีของเหรอ ไหนวะ อ่ะนี่นะ อ๋อกระสุนเต็มเฮีย
We don't have enough data to run a complete analysis. Gather some more samples from the carcasses on the beach.
ตรงนี้มีของ อ๋อ green herb เยสเดดีหน่อยดีหน่อย เดี๋ยวกูเจอแหละ ก็เลยไปใกล้ๆหน่อย ไม่อันสุดท้าย ครบ นี่ถ้าเราสแกนครบถึง 100% ปั๊บเราจะได้ นี่มาครับ green herb
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
กลับไปหาเขาเอ้ยไม่ใช่ดิ จอย นี่ไงกูกะแล้ว
Who the hell don't these things stay dead?
More of them? What we have to neutralize?
เดี๋ยวยิงมันเล่นดีกว่า ปุ๊บ ตายแล้ว นี่สแกนหน่อย
Finally, some peace and quiet.
อ๋ออย่าลืมไปว่าเต็มแล้วนี่หว่า
All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
อือฮึ
There you are. Nice work.
ทำได้ดีมาก
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
ไม่อ่ะ
And I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade.
Well, we did all we can.
เฮคิว
Now, we wait for the results to come back from HQ. Huh? It's the emergency line.
แป๊บนึงขอรับแป๊บนึง
Yeah, it's me.
เนี่ย มีอะไรอ่ะ
Huh?
อ่าฮะ
What?
ฮะอะไรนะ
Yes, that's fine.
yes ได้
I'll take it from here.
ฉันจะส่งคนไป
We'll have to speed things up. Starting now. Uh-huh.
หืม
Good. Get to it.
ดี แค่นี้
Jill, Parker,
เจลเรามีข่าวเ ดี๋ยวมาบอก
you two are still on the case.
เรามีงานให้ส่ง
What happened?
ครับมีอะไรงั้นเหรอ
Lost contact with Chris and Jessica.
เราไม่สามารถเจอ
Where?
เคเลฟิลอะไรนะโอ้
We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals.
รู้สึกว่าเขาจะหายไปในอะไรสักอย่างนี้เนี่ย
The signal was lost over the ocean. I thought they were in the mountains chasing Veltro.
รู้สึกว่าเขาจะไปถึงที่กลาง แม่น้ำนั่น
But judging from their position,
มันมีอะไรกันแน่นะ
they must be
On a ship. I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
Yes sir ไอสองคนนี้แม่งหัวมากเลย ไอ้เจ้านี่ก็เหม่อลอย เดี๋ยวแม่งก็ต้องย้อนอดีตกลับไปดูไอ้เจ้านี่อีก โอ้โหความแม่น กูระทวบเลย อือฮึเซล12เลย chapter 1โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับเกม Resident Evil Revolution ภาค 1 นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า กับผมโบ๊ทเกมเมอร์สตูดิโอครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ